Hardcore จังวะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ใต้สะพานพระรามแปดนะ ที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์ skate park นะ ก็เปิดรับทุกรูปแบบนะว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตหรือ BMX หรือ fixed trick หรือโรลเลอร์เบลดหรือที่อะไรก็ตามนะ เอามาปั่นที่นี่ก็ได้ นะ เราก็จะอยู่ใต้นี่เลยนะ สะพานพระรามแปด แปดไม่ใช่แปดธรรมดานะแต่เป็นสะสะพานพระรามแปดตรวจ อ่า ไม่ต้องผวนหรอก <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดู around here นะแถวๆนี้ โอเค นะติดแม่น้ำเจ้าพระยานะจ๊ะ นี่ก็เป็นพระรามพระรามแปด ถ้าถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะไปเป็นไอ้นี่เลยนะ ก็จะไปอ่า ข้าวสารแถวๆนั้นนะครับ แต่วันนี้เราก็ จะมาทำคลิป เนื่องจากว่าไม่ได้ทำคลิปเนี่ยนานแล้วเกี่ยวกับการสอนท่าทาง trick เทิร์กอะไรต่างๆ นานาเนี่ย จริงๆอะมีมีแผนจะทำไว้นะ แต่ว่ายังยังไม่ได้ทำเพราะว่า กลับเข้ากรมนะ แต่ว่าอีก สองอาทิตย์ก็ไปแล้วแหละ นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา สอน trick อะไรดีวะ peg นะท่า peg มาสอนท่า peg กันดีกว่านะครับว่า เราติด peg เนี่ยเราเล่นอะไรได้บ้างกับ peg เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะเล่นอะไรได้บ้าง ก็ บรรยากาศดีอะวันนี้วันอาทิตย์ไม่ค่อยมีคนเงียบๆจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกก็มีคนนอนอยู่บ้างนะแต่ก็โป้งป้างไปเลยนะไม่ต้องเกรงใจเฮียสถานที่เขาไปเล่นอยู่แล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ อย่างแรกที่เราจะมาเล่น peg กันเลย อย่างแรกเราต้องมีอุปกรณ์นะ อย่าง fun box หรือ street rail อย่างนั้นนะครับ หรือที่ไหนก็ได้ที่สามารถเกี่ยว peg ได้นะครับ ก็ก็ต้องมี peg ด้วยนะจ๊ะแน่นอน แล้วก็ต้องมี hub guard นี่แม่งไม่ได้เล่นเลยเป็นเดือนนะ สนิมแดกแล้วเฮีย เดี๋ยวนี้จะมาสอนทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับ เดี๋ยว basic ท่าแรกเลยนะครับ ท่าที่หนึ่ง double peg ครับ double peg เป็นไง เดี๋ยวมาชมกัน โอเคนะครับสำหรับท่า double peg เนี่ยคือการที่เรากระโดดขึ้นไป บนขอบเหล็กเลยนะครับสองสอง peg เลย แล้วก็ ถ้าจะให้ balance แบบอยู่ได้นานเราก็เอี้ยวตัวเข้าไปหน่อยหนึ่งท่านี้ใช้ได้ดีครับกับพวกราวเหล็กพวกนี้นะ มันจะใช้ได้ดีกว่าพวกตัวบล็อกเพราะว่ามันสามารถเอี้ยวตัวให้ peg เนี่ยมันเกยเกยเข้าไป นะครับอย่างนี้ เรามาวิธีกระโดดนะคือกระโดดขึ้นไป แล้วก็เข้าโง่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย โอเค ท่านี้เป็น basic ครับท่าแรกสำหรับท่า peg ท่า ถ้าสมมติว่าจะเล่น peg อ่ะท่านี้ต้องเป็นท่าแรกเลยที่ต้องเล่นได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปเลยนะครับ ท่าต่อไปท่าที่สองนะครับ feeble นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน นะครับสำหรับท่า feeble นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในท่า basic นะที่ว่าใครก็เล่นได้ ก็คือใช้แค่ peg หลังกับล้อหน้า ล้อหน้าเนี่ยจะขึ้นไปไหลอยู่บนนะส่วน peg เราก็จะลูดไปกับราวเหล็กนะครับอย่างนี้ นะ แต่ว่าถ้าอยากให้ไหลลื่นๆหน่อยก็เอาล้อหน้าเข้าไป โอเคโอเคนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ลมแรงวันนี้ลมแรงเลยนะ ไอสัตว์โทรศัพท์ร่วงเลยโอเคก็สำหรับ feeble ก็คือกระโดดเข้าไปนะครับกระโดดเข้าไปแบบว่าอย่างเงี้ย เยื้องๆหน่อยเยื้องๆหน่อยสมมติว่านี่เป็นแนวตรงใช่ไหมนี่คือ fun box นะครับกระโดดเข้าไปแบบว่าปุ๊บ ให้ล้อหน้าไหลอยู่บนขอบ ไหลอยู่บนขอบนะส่วนล้อหลังเบรกเกี่ยวแล้วก็ลูดไปนะครับมันก็จะมาเป็นอย่างนี้ คือโดดเข้ามา อย่างเงี้ย แล้วก็กระโดดออก หรือ หรือจะไหลไปสุดราวเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ก็เดี๋ยวไปดูท่าต่อไปเลยนะครับท่าต่อไปของเรา เป็นสมิธนะเล่น peg หน้านะครับเหมือนกับ feeble แต่ว่าสลับล้อหน้าหลังกัน เป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับสำหรับท่าสมิธเนี่ยคล้ายๆกับ feeble นะแต่ว่าสลับกันตอนเราโดดขึ้นไปใช่ไหมครับตอนเราโดดขึ้นมาปึ๊บ เราทิ้งหน้าให้มันลงล่างแล้วเอาล้อหลังขึ้นข้างบนแทน แล้วก็ไหลไป แต่ถ้าพลาดก็จะลงมาเป็น double peg นะ สมมติว่าล้อหลังตกมันก็จะลงมาเป็น double peg แต่ถ้าล้อหน้าตกพื้นเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ก็ไม่ยากครับก็ฝึกฝนครั้งแรกยากสุดบอกเลยว่าครั้งแรกยากสุด ต่อไปมีท่าอะไรบ้างเอ่ย I two R I โอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคท่าต่อไปของเรานะครับ I I เป็นยังไงไปชมเลย แก่แก่แก่ โอเคสำหรับท่า I นะครับ I kick อันนี้ไม่ยากครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเล่น hop manual ได้ เราสามารถมาเล่น I ได้เลยนะ ก็คือแค่กระโดดเข้าไปเอา peg เกี่ยว แล้วก็ดึงไว้ให้มันไหลไปจนสุด แค่นั้นเอง ง่ายมาก แต่ว่าก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะ โอเค ก็ไปดูท่าต่อไปกันดีกว่า โอเคครับท่าต่อไปของเราเขาเรียกว่า toothpick นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ก็สำหรับท่า toothpick ก็คือการกระโดดนะ กระโดดแล้วก็จิก peg หน้าไปที่ขอบครับ แล้วก็ให้มันไหลไปนะครับ โดยที่ล้อหลังไม่แตะกับอะไรเลย นี่คือ toothpick นะครับ สอนอะไรต่อดีวะ มาดูกัน โอเคนะครับ ท่าต่อไปของเราต้องใช้เป็นราวเหล็กนะ เพราะว่าจะเล่นกับบล็อกมันก็ค่อนข้างจะยาก นั่นคือ over double peg นะครับ overside ก็คือการ โดดจากสมมติเราเล่นซ้ายนำใช่ไหม เราต้องเล่น peg ฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเรา เล่นซ้ายนำแล้วเราขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งและกายทางขวาจะเป็น over นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า over peg เป็นยังไงผู้ชม ไอ้เหี้ย ได้เป็น Smith overside เอาใหม่เอาใหม่ เอาจริงแล้วมันก็ค่อนข้างจะอันตรายเลยในการจะกระโดดจากอีกฝั่งหนึ่งมากายกับอีกฝั่งที่เราไม่ถนัด แล้วก็ฝึกบ่อยๆครับช่วยได้ ผมเองก็ไม่ได้ฝึกบ่อย ไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาเอาให้มันจบๆเลยคาใจ ถือว่าจบไหม ถือว่าจบนะ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรครับก็คือกระโดดจากอีกฝั่งหนึ่ง นะ กระโดดจากฝั่งซ้ายข้ามอุปกรณ์เราไปไกลด้วยฝั่งขวา ก็จะเป็น over ก็สามารถจะลงเป็น feeble ลงเป็น Smith double peg ได้หมดเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นในหมวดหมู่เดียวกัน แต่ในที่นี้คือใช้เป็น อ่า double peg เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปท่าอะไรดีวะ คิดไม่ออกแล้วอ่ะ โอเคนะครับ ท่าต่อไป ไม่เกี่ยวกับเป๊กเลยนะ แต่ว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะเล่นด้วย อย่างเล่าเลยอย่างเงี้ย เราจะเล่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยว จะลองอ่า เรียกว่าอะไร real ride นะมาลองดูรอดหรือร่วง โอ้ได้อยู่ hardcore จังวะ อ่าอ่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่ real ride นะ อย่างเงี้ยเป็น feeble overside โอเค ก็ถือว่าติดอยู่นิดนึงนะ ถึงจะไม่ไม่ไม่อันนี้มาก แต่ก็ถือว่าติดอยู่ ประมาณนี้นะสำหรับท่าเป๊กคิดไม่ออกแล้วว่ะ อ่ะมันมีอีกท่าหนึ่ง เขาเรียกว่า อ่า overtooth เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง ว้าวเอาใหม่เอาใหม่ ก็ประมาณนี้สำหรับ overtooth ก็คือ กายล้อหน้าแล้วก็เกี่ยวท้ายข้ามๆไปนะยังไง มาอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับสำหรับ overtooth โอเคนะครับก็ จบไปแล้วนะกับ อีกหนึ่งวิดีโอที่จะฝากไว้นะครับ อยากทำนานแล้วแหละ แต่ว่า ติดทหารไง ก็คืออยู่ในกรมไม่มีเวลาออกมาทำพอออกมาก็ไม่มีใครมาถ่ายให้ก็ต้องมานั่งตั้งกงตั้งกล้องอย่างวันนี้นะ ก็ ถือว่าอยากทำนะครับ ก็ส่งเสริม ก็เขาเรียกว่าอะไรดี รันนะรันรันนะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เพิ่ง หัดเล่นใหม่ๆนะครับ ก็ดูตามแล้วก็ลองดูวิเคราะห์ดูก็ฝึกบ่อยๆครับของนี้ชั่วโมงบินใครสูงกว่าคนนั้นก็ชนะไปครับแค่นั้นเอง คนนั้นก็ได้เปรียบ ก็สำหรับท่าเป๊กนะก็ข้อควรระวังก็ระวัง ล้อติดอะไรแบบว่าติดคานเหล็กแบบเสาเหล็กอะไรเงี้ยแล้วก็ล้มหน้าทิ่มอะไรพวกเนี้ย คือแบบว่าถ้าเราจะล้มนะจะล้มแบบล้มจริงๆอ่ะปล่อยรถไปเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงรถนะห่วงตัวเองไว้ก่อนนะครับรถพังไม่เป็นไรคนปลอดภัยเป็นใช้ได้ครับบางอย่างมัน ไม่คุ้มเสียนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ กี่ท่าวะเนี่ยกูเล่นไปกี่ท่าวะจำไม่ได้แล้วแต่ก็สอนๆไปนะครับ มันมีท่าเป๊กอีกเยอะแยะมากมายขุกขิกนะหรือจะเป็นแบบว่า feeble ออกร้อยแปดสิบ double peg ออก ทีซิก มันเล่นได้เยอะมากแต่นี่คือแค่ท่าเป๊กคร่าวๆนะที่ว่าหลักๆ BMX เล่นท่าเป๊กอะไรบ้างก็หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้เลย feeble double peg Smith อ่าไอ แล้วก็ tooth over tooth pick อะไรเงี้ยพวกนี้นะเป็นหลักๆก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาลงคลิปอะไรก็เดี๋ยวต้อง ติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สุดใจ เพื่อวิดีโอใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ลาไปทหารเลย สวัสดีครับ